อีแป้งมาแล้ว
อ๊บโหจัดไป
นี่แน่ วับ
นาแล้วจัดไป
มันไปไหนหรอก
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายในท่าตีแบดนะคะ
นี่แน่เลี้ยวเลี้ยว
ที่ศูนย์ออกกำลังกายบางใหญ่ซิตี้ค่ะ
มาแล้ว
ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ
เปลี่ยนท่ามาเปลี่ยนท่ารับเลย
พ่อแม่พี่น้องมาออกกำลังกายร่วมกันค่ะจ้า
เอ้ยอะไรกันมา เสร็จแน่
เท่าไหร่
เอกเอก นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมาลินไม่ได้นอนนี่หรอวะเมื่อคืนน่ะ
98
98
ลุงดำไม่ได้ปลุกเหรอมาสายเนี่ย
เอ้านี่แน่ นี่แน่ ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว เสร็จแน่วะไทยสงสัยจะไม่รุ่งซะแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ผมจะไปจับ
เผาเหรอเกินครับ
เอา มาสิมา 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 มาสิมา19มาสิมามาสิ มาสิมา
นี่ทำไมเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่อยู่ข้างนี้หนึ่งนี่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่สงสัยไทยจะเลวจะแล้วเขมรเขมรจะเลวแล้วเขมรอ่ะ
ใจมา
ครับดีครับดีทำไม
เขมรเขมร เอา เฮฮชาเฮฮชา
เอา
เอา
เอาหรือเอา
เอา02ไม่เตะไม่เตะไม่เตะ ถ้ามันคือก็มันคือ เอาอย่างนี้
เดียว
สามแล้ว แต่จะเสร็จแน่ว่ะ โดนอีกแล้ว
หมูจ้า มาชนะสองวัน
สี่เดี๋ยวให้มาให้รางวัลบังหน่อย นี่แน่โดนแล้ว นี่แน่หิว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  หนึ่งเช
ยื่น
ถ้ามันโด
โอ
ถ้ามันโด้
ยถอยทำไมกระโดดถอยทำไม
ถ้ามันโด ห้า ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
เปิดไม่ได้
2-5
อ่า
นี่แน่ นี่แน่
เออ
หกหกข้างนู้น ไอ้นั่นมานี่เหนียวเปียกเหงื่อเปียกเหงื่อ มันเปียกเหงื่อขยาวแกมานั่งนี่หน่อยดิขยาว
อย่าลุกนะลุกลงเลยนะ
ขยาวมานั่งนี่เลยมา เร็วมานี่ดิ ขยาวมีความหวังอยู่ มันจะเลิกกับแฟนแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่จะมาหามูมูแล้วว่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง ลุกกอดเลยอะตัว มับให้มับให้
ตั้นไปแล้ว 3 ทีแล้ว
มับให้
ตั้นตลอดเลย
แล้วมากินยาไม่ได้กินอาหารกินยาได้ไง
เท่าไหร่
8แล้ว เสร็จแน่ พี่ไทยเสร็จแน่เอ้าเฮชา
เฮ้ย
ถึง
कौन
นี่แน่โดนแล้วนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มับให้ เสร็จแน่วันพี่ไทย พระเขมรเสร็จแน่ เอ้า เฮชา เฮชา มับให้มับให้โด
โอ้ยนึกว่าออก
น
เมียเอาไข่มาให้มูเปล่า
เลว ประหารเลย
เท่าไหร่
ศูนย์เปิดมีดฝั่งนู้น
เ
ชาเมนโด เอา
ทำไมเจอรถเหลือสองฟองอ่ะ
หมดแผงไปแล้ว
ตัว
นี่แน่ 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 นี่แน่
โอ้แป๊ก
อาเลย
แก้ม
อาคอมเมนต์เลว
ทำไม
เขมรเหลว คอมเมนต์เลว
ลงมา
จะตีไหมเนี่ย
มาไม่ตายหรอก
คอมเมนต์เลว
ไปนอน ไปนอน
คอมเมนต์เลวไปแล้ว
นี่เสร็จแล้วไปกันเลยนะ
เอาเกมนะโอเค
อ่ะ
เอาวอล
ไม่ใช่คอมเมนต์อินเดีย
ไปทางพี่ต้น
โอ้โหจะมายืนตรงนี้กินหาอะไรไม่รู้ไปหนึ่ง
ได้วอร์ม สะใจ
กินปลาร้าบูดที่ไหนไม่รู้ อย่าถูกคนหัวลุก มาแล้วนะให้
อินเดียอินเดียไม่ใช่เขมร
ไม่ใช่ฝั่งนี้เขมรครับ เออ ฝั่งนี้เขมร
อะไรครับ
เออ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหล้า
ไม่
เฮ้ย
อืม ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เหล้า
รามกินเต้าหู้เปล่า
ไม่กินตอนเช้าไม่กิน
อ๋อไม่กินรามก็ไม่กิน
เออกิน
ว้าว
ตอนเช้า
เขากินแต่เหล้า
ร้านน่ะร้านกินไหนนั่นน่ะ
เอออย่ากินมูมู
ลามกิน
อย่ากินมูมูเขาบอก
ลามกิน
เออ เออเขมรมันสู้ไม่ได้หรอกเขมรน่ะเออเมนเนี่ยเมน
ตามพูดว่าอะไร
หมูจ๋า
เออ
มามาเลยมามา
เออ
มา
เออเขาร้องไห้แล้วมุกไม่มา
แสดงว่าตาม
ใช่สิ
ตามแอบรักลูกค่ะ
ใช่สิใจจะขาดแล้วเอ้ย
โดน โดนตบดิ เออได้ เดียวเองเดียวเอง อ๋อ ว้าไม่ไปไหน
4-2
เดี๋ยวอ่ะ พี่ ไม่นะ
6-3
สาม ไล่เบาไล่เบา
ไล่เบาเหมือนกัน
ไล่เบากัน
โอ้โห
ไล่ไม่ไปวะ
ไม่ เบาไป
ไล่ไม่ไปอ่ะ
เบาไป
เออมูจ่าเฮ้ยมูจ่า
เอ อมุจามุจาโคโยตู้มาแล้ว
ลืมค่าอะไรเมื่อกี้
อะไร
เอ้ย
ลืมค่าอะไรเมื่อกี้
ไม่ไปวะ
รามก็
ไม่ไปวะ
ลาเวนเดอร์ วันนั้นมูเห็นลาเวนเดอร์
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มูจะเรียกลาเวนเดอร์มูไม่กล้าเรียก
เราไปเก็บตังค์
มูกลัวคนว่ามูกู้เงิน
โอ้ปวดท้องว่ะ
ลาเวนเดอร์มูไม่กล้าเรียกอยากจะเรียกแต่ไม่กล้า
พี่ต้น
เดี๋ยวเราเห็น
ไล่เบาไล่เบาไล่เบา
เอ้ยไม่ทัน
0-3
ไปกินแล้ว
โอ้โหเอาเลย
อะไรวะ มามามาให้มาให้มา
ไม่เบา
ไม่ได้เหรอ โอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยทำไมสายลูกนี้
อะไรวะ
ต่อ
เราเห็นอยู่ เมื่อวาน
2 3
เกี่ยว
โอ้ย
โอ้ย
ดูไปกินไปกิน
โอ้ ย ฟาดอย่างแรงเลย
ไปกิน
เราเห็นก็มา
ตาย
เฮ้ย
ให้มันถึง
ตอนเย็น
เอาเลย
ไอ้เนี่ย
ไม่เอาครับ
โอ้
ไป
มันวิ่ง
เฮ้ย แบกแล้ว
เราเห็นตอนเด็กๆกับไปเป็นตัวจิมมี่เนี่ย
โอ้ยน้ำมัน
ลูกเขาอะ
4-5
มันมาเรื่องไหน กินไม้ ได้ไหม
ไปไป
เฮ้ย
โอ้ยโดนไม่โดนโดนได้ก็ได้
วิ่งเก่งอย่างเงี้ย มันแข็งเลยอะมันตัวแข็งเลย เนื้อมันแข็งเลยอะ
ลงวะ
โดนหัวดังเลย
ตัวมันแข็ง นู่นวิ่ง
สาม
มา
ได้เหรอ
โอ้
เท่า
ไม่ไฟวะไม่ไฟ
โอ้โห สวัสดีครับ
มาพี่ตัวมา
เอาเลยโอ้
สวัสดีครับ
โอ้ยอะไรอ่ะหิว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 
7-6 7 7 7 เท่า
ไปกิน
7 เท่า 7 เท่า
ขวาโอ้
8 7
ถ้ามันโดน
โดนหน้ามันด้วย
แต่มันโดนมันได้มันเข้าขาดเนี่ย มันยาก
โดนหน้ามันไม่เหรอ
ดูไม่ดูไม่ดูครับ
ไม่โดนเหรอ
ดูไม่ดู
โดนเน็ตใช่ไหม
มันติดเน็ต
ไกล เฮ้ย
ไป
เท่าไหร่ เท่าแปด
ไม่เงินใจวะ
เอาไปเท่า
โอ้ก็ไม่
ไม่เบา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ปล่อยถึงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแล้ว
ยิง
มา ไปกิน
ยิงเตะ
ไปกิน ใกล้ๆไป
เอาตบเลย ตบมาเลย
โอ้ย
ไปที่เดิมจะได้ตบได้
โอ้ย
ไปที่เดิมจะได้ตบได้
โอ้ยโอ้ย
แบบนี้มุกยิงตาย เอาลงไปเร็ว
เอาลามลงมาเลย
ยอด
ชอบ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 
ไม่แพ้
ชอบชอบ